สวัสดีครับพี่ฟิล์มน้องฟิลแม่เดือนทำอะไรอยู่ครับย้ายบ้านอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ย้ายแล้ว
<laughs> นึกว่าจะย้ายอีกแล้วเพิ่งย้ายเข้ามานะครับ
ไม่ได้
ค่ะ
แล้ววันนี้เราเตรียมเสื้อผ้าจะไปไหนกันเอ่ย
เราจะไปมาเก๊
มาเก๊
วินี่
า
า
เป็นการเดินทางครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช
ที่ไปต่างประเทศพ่อตื่นเต้นอ่ะ
่ เอาก็เต้นสิ
พ่อตื่นเต้น
ไม่เดี๋ยวพ่อตื่นมาเดี๋ยวพ่อจะเต้นเนี่ยตื่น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 
ที่กล้องสั่นๆนี่ไม่ใช่พ่อเต้นอยู่
เดิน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 
ก็ตื่นมาแล้วเต้นไงเพราะมันดีใจนะเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ
ค่ะ
อ่ะสี่คนพวกเราเนี่ยใครเคยไปเมืองนอกมั้งเปล่าไม่มี
ครั้งแรก
เคยไปแต่ต่าง
นะครับไม่มี
เคยไปแต่บ้านนอก
จังหวัดค่ะ
ฟิล์มจะพูดบอกเขาทำไมว่าเราบ้านนอก บ้านนอกไม่น่าอายนะครับจริงๆนะพวกเราอยู่ต่างจังหวัดนะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรเย้
ใช่ค่ะ เย
แต่พ่อเป็นคนใต้คนเดียวนะครับที่หลงมานะครับผม
้
ที่หลงมา
ที่หลงมา
หนูคนกรุงเทพ
อ้าวเหรอคะจริงๆเนี่ยพวกเราไม่รู้นะว่าการไปเที่ยวเมืองนอกลองเตรียมตัวอะไรบ้างครับที่พ่อเห็นนะครับตอนนี้นะครับก็เตรียมมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับจะเอายันตู้เย็นไปเลยนะฮะเพราะกลัวอดกันนะครับ
ใช่ค่ะ
น้องพี่วางไว้ก่อนเลย
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับการไปเที่ยวมาเก๊าของเราครั้งนี้นะครับเป็นยังไงบ้างพี่ฟิล์ม
ค่ะ นี่ค่ะไปกับการท่องเที่ยวมาเก๊านะคะ
ค่ะ
The Treasure Hunt at Macao ค่ะ
เย้ แล้วเราไปทำอะไรอ่ะพี่ฟิล์ม
เราไปเที่ยวค่ะแล้ว
แล้วก็
ค่ะ
ก็เหมือนจะมีการรวมตัว Family YouTuber ทั้ง หก Channel แล้วก็เหินฟ้าสู่เกาะมาเก๊าตามล่าหาสมบัติอันเลอค่า
โอ้
โอ
เกาะเกาะและ
้
อะไร
รางวัล
เออ อะไรเนี่ย
อะไรงง
สมบัติสมบัติสมบัติ
อ๋อไปตามล่าหาสมบัติใช่ครับแล้วหกช่องเนี่ยมีใครบ้างดีกว่า
ใช่ คือเรา ก็จะมี Happy Channel นะคะ
เอ้
มีเด็กจิ๋วชิวเอา
เย้
มีน้อง Stamp Story นะคะ
เย
ครูนกเล็ก
้ ว้าว
แล้วก็น้องนโมนะคะ
เย้
แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ พี่เฟิร์นร้อยแปดไลค์
เย้
สนุกแน่ๆเลย
มีหลายเสียงเลยค่ะ
ค่ะ
เย้นะครับทั้งหมดมีด้วยกันหกช่องนะครับ
เฮ้
ค่ะ
แล้วการเตรียมตัวของเราในวันนี้นะครับก็เหมือนจะย้ายบ้านกันเลยทีเดียวนะครับกระเป๋า
ไปสามวันใช่ไหม
กระเป๋าสามใบ
สองใบ
ไม่ใช่
ของพ่ออีกใบหนึ่งไงใช่
อ๋อของพ่ออีกใบหนึ่ง ของพ่ออีกหนึ่งใบใหญ่ๆ
นะ
นี่คือมีแต่อุปกรณ์กล้องนะคะ
ใช่
ไม่มีเสื้อผ้า
คือจริงๆแล้วตื่นเต้นนะงานนี้เขาบอกจะเอาไปปล่อยเกาะ <laughs> ใช่แล้วก็ให้ไปตามล่าหาสมบัติจะวันที่สองนะ
เอาไปปล่อยก่อน
แล้วแบบอยู่คนละมุมละมุมเลยนะไม่ได้ไปด้วยกันนะ
หลงแน่
ใช่ครับปล่อยเกาะไงพ่อถึงบอกเขาเอาเราไปปล่อยเกาะนะ
และอย่างนะแต่ละช่องจะถ่ายมาไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปตามดู
ๆเพราะอยู่คนละมุมกันแล้วก็
ใช่ต้องตามดู
เออ
มาประติดประต่อ
ทั้งหกช่อง
มุมนี้บ้างมุมนั้น
กัน
ใช่ใช่
บ้างมุมนั้นบ้าง
เอาล่ะวันนี้เอาของใครก่อนดีพี่ฟิล์มเนี่ยพี่ฟิล์มเตรียมอะไรไปบ้างคะ
ก็มีเสื้อผ้าค่ะ
มีเสื้อผ้านะครับ
มีเสื้อผ้า นี่
เด็กดอยเด็กดอย
นี่เอาชุดนักเรียนไปทำไมครับพี่ฟิล์ม
เอาไหนคะ
ไหนไหนชุดนักเรียน
อ่าพ่อเห็นแวบๆเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่นะคะ ตัวนี้พ่อเลือกพ่อบอกว่าใส่เด็กดอยไปมาเก๊า
อ่าเราต้องเอาความเป็นไทยไปโชว์ที่มาเก๊าเราจะเป็นเดดอยนะฮะ
เด็กดอย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกาแล็กซี่เสื้อมาเก๊านะคะของการท่องเที่ยว
อ๋ออันนี้เราต้องใส่ในวันที่สองนะครับใส่ถ่าย
ใช่ค่ะ
ใช
คลิปนะครับเป็น่สีดำนะแล้วก็มีโลโก้ของการท่องเที่ยวมาเก๊านะจ๊ะนี่เลยจ้ะ
เดี๋ยววางไว้ก่อนลูก
แล้วก็มีชุดฟิล์มฝั่งนู้นมีเป็นเอี้ยมแม่เลือกให้
ใช่
อันนี้ก็คือของพี่ฟิล์มนะครับก็จะเอา
แล้วก็
ใช่ค่ะ มีเอี้ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกี่วันเนี่ยทำไมเราเอาไปเยอะแยะ
สาม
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 วัน
ก็สามชุด
วันสองคืน
สามวันสองคืนเอาไปสี่สิบกว่าตัว
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้ารวมกันอาจจะถึงไง
ใช่
เออเยอะจังเลยนะครับ
มีเป็นเอี้ยมรีวายเกงรีวายแล้วก็ชุดชิวๆ
เดี๋ยวของน้องฟิว ของน้องฟิวนะ ขาดไม่ได้เลยนะ
อะไรคะน้องฟิว
ผ้าแมวเน่า
ไหนคะน้องฟิวโชว์หน่อยค่ะ
มีใหม่ด้วยนะ มีใหม่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ก่อนนะ
นี่นะครับไม่ยอมทิ้ง
ก็เยอะ
โชว์ความย่อยยับ
ขาดเยอะกว่าเดิม
โอ้โ
เนี่ยตรงเนี้
อ่ะ
ห
ยฟิล์มรอมันขาดอยู่
ดู
ที่จริงอ่ะหนูจะตัดตรงนั้นออกให้เป็นแบบ
โอ้โห
นางจะเอาผ้าแมวไปเที่ยวมาเก๊า
คือไม่ใช่น้องจะทำเป็นสไปเดอร์แมนไงที่แบบนี้ได้ไหมแล้วก็
เป็นบุญของผ้าแมวจริงๆเลย
ดูสิ
กาฟิลชอบเอาตรงเนี้ยมุดหัวใส่หัวใช่ไหม
นี่
แม่อุตส่าห์บอกว่า
แล้วก็ล็อก
ไม่ต้องไปหรอกนะนะนะขอดู
นี่มีสองตัว
อย่านอนไม่หลับ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นเพนกวิน
พี่ก็มีนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อ๋อ
นี่อันนี้ของพี่ฟิล์ม
ไม่รู้ อ๋ออุ๋งอุ๋ง
อุ้ง
อุ๋งอุ๋งเหรอ
อุ๋งอุ๋งเขาเรียกอุ๋งอุ๋งไงแมวน้ำกำลัง
อันนี้แองอันนี้
เอาเหรอ
ฮิต
แองแองก็ได้อะ
แองแอง
อันนี้
แองแอง
อันนี้เสียงหมา
ไม่ใช่หมา
โอ้ยไอ้นั่นหมาโดนตีไอ้นั่น
แล้ว
นี่นะคะ
เอาละครับที่สำคัญเลยเมื่อกี้พ่อเห็นแวบๆนะแม่เตรียมปลั๊กไฟด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลั๊กไฟ
นี่ค่ะ
แม่ไปไปถึงมาเก๊า
ต้องเตรียมต้องเตรียม
กลัวไม่มีปลั๊กไฟใช้เหรอ
ใช่
ก็ปักที่นู่นหัวจะไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราเลยซื้อหัวของมาเก๊ามาด้วยนี่
คือพ่อสงสัยจริงๆเขาบอกว่ามาเก๊าเนี่ยหรือว่าต่างประเทศแต่ละประเทศเนี่ยปลั๊กไฟเขาจะไม่เหมือนกันอย่างบ้านเราเนี่ยมีแค่สองอันแบนๆต้องต้องแนวนี้ใช่ไหมแต่
ค่ะ
ใช่
ที่มาเก๊ามันมีทั้งสามอันเนี่ย
เป็นหัวแบบเนี้ย
ใช่
คืออันนี้ข้อมูลที่แบบไปหามานะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีปลั๊กไปเนี่ยถ้าทางจะปวดหัวหน้าดูเพราะว่าเราจะชาร์จโทรศัพท์ยังไงชาร์จแบตกล้องยังไงใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
ความวุ่นวายคงต้องบังเกิดแน่นอนนะครับ
อันนี้ของเราก็เสียบด้านหลัง
เสียบ
เสียบเลยใช่ไหมแม่อ๋
ใช่
อ้าวผิดฝั่ง
อ
อ้าว
ไอเราก็ตกใจคือว่าทำไมเสียบไม่ได้
หน้าตาไม่ดีแล้วยังโง่อีกนะพี่ฟิล์ม
อ้าวก็เมื่อกี้จับอยู่งี้คิดว่ามันอย่างนี้ไง
โอ้ไม่เคยทำให้สบายใจสักเรื่องเลยนะ
อ้าวเสียบไม่เข้า
ทุกเรื่องเลยนะครับ
เสียบไม่เข้าเดี๋ยว
น่าเห็นไหม
แรงไม่มี
เสียบไม่เข้าอีก
เห็นไหม พี่ฟิล์มเสียบได้ยัง
เสียบได้แล้วค่
ติดได้แล้ว
ครับแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ
ะ ค่ะแล้วก็มีรูใส่ชาร์จแบตใช่ไหม
นี่เรากังวลมากเกินไปหรือเปล่าไปเมืองนอกต้องพกปลั๊กไฟไปเอง
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยไง
ไม่ไม่ ไม่ปลั๊กเราไม่เหมือนที่อื่นยังไง
ฮะ ไม่ใช่ไปถึงแล้วเหมือนบ้านเราเด้เลยนะแม่อายเขาเลยนะ
ไม่เป็นไร เอากลับมาได้
อ่ะจริงดิ <laughs> อ่ะแล้วต่อไปอะไรแดงๆอ่ะแม่พ่อเห็นแวบ
ปลอดภัยไว้ก่อน
นี่ค่ะ
ๆคืออะไร
ซิมเน็ต
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซิมท่องเที่ยวไหนมาดูหน่อยแม่
อ่ะ
เขาคือ
อ๋อนี่นี่ถ้าเกิดเราไปเมืองนอกเราต้องซื้อซิมอย่างนี้ไปเหรอพ่อเพิ่งรู้เหมือน
ใช่
ใช่
กันนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไม่
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นซิมท่องเที่ยวเอเชีย
ได้
Travel SIM นะฮะอ๋อเราไปใช้เมืองนอกได้นะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เน็ต non-stop เต็ม
ต้องเตรียมไปด้วย
speed นานแปดวันสี่กิกะไบต์
เย้
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
ไป ไปนู่นก็คือใช้เน็ตได้โทรได้ด้วย
โทรได้ด้วยเหรอครับพี่ฟิล์ม
โทรได้ค่ะแค่เราเติมตังค์
ก็ดีนะแม่ดีกว่าแบบเอ้ยเราไปแล้วเราไป
เดี๋ยวหลงไงเดี๋ยวหลง
ไปหา Wi-Fi อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อครับครับครับ
เพราะที่นู่นคงไม่มี Wi-Fi ให้เราใช้
แม่กลัวหลงอย่างเดียวเลยนะอันนี้นะก็เป็นการจัดกระเป๋าของเราเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็คือของพี่ฟิล์มของแม่แล้วของน้องฟิวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่มี
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูของพ่อดีกว่าพ่อเตรียมอะไรบ้างคือพ่อเนี่ยพ่อเตรียมทุกอย่างเลยนะครับ
เสื้อผ้า
ยกเว้นเสื้อผ้า
เอาจักรยานนะ
เออ
ก็กลัวเดินเหนื่อยก็จะมี
เรือดำน้ำด้วยเปล่า
จักรยานมอไซค์นะครับแล้วก็กล้องนะแล้วก็เผื่อหิวน้ำพ่อตู้เย็นไปด้วย
โอ้
แล้วพ่อไม่คิดจะเอาเสื้อผ้าไปหน่อยเหรอ
เอาไปด้วยชุดเดียวพอครับเพราะที่เหลือไม่มีที่ใส่แล้ว
เดียวพอ ตู้เย็น
เน่า
ใช่อ้าวพี่ฟิล์มน้องฟิวจัดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวตามพ่อลงไปข้างล่างไปดูนะว่าของพ่อเนี่ยมีอะไรไปบ้างนะ
ได้
ใช่ค่ะ
ฮ่ามาถึงข้างล่างนะครับก็เป็นอุปกรณ์ของพ่อพ่อไม่ได้เอาอะไรไปเยอะแยะนะครับเอาไปสิบกว่าอย่างเอง
ตู้เย็น
สิบกว่าอย่าง
สิบกว่าอย่าง
คือจริงๆอ่ะเราไปถ่ายคลิปถูกไหมเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมนะครับใช่ไหมน้องฟิล
ใช่ค่ะ
ก็เอาอะไรไปบ้างหนึ่งนะครับก็คือกระเป๋าใบนี้เลยนะ
ใหญ่
ใบใหญ่มาก
ก็คือ ใช่เป้นะครับอันใหญ่เลยนะฮะแล้วก็จะมี
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กนะครับหนึ่งอันโน้ตบุ๊กใส่ตรงไหน นี่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เลยดีกว่าเดี๋ยวเพราะว่าเราต้องเดินทางเช้าใช่ไหม
มีที่รับด้วย
ไม่มีอะไรนี่นะฮะเสียบไปเลย
พ่อมี
นี่นี่นี่ดูอะไร
Happy
อ้า
ใช่
Channel กลัวหายไง
ถูกต้อง
มีที่รับด้วยนะนี่
นี่ใส่ไปเลยนะครับตรงนี้แล้วเราก็รูดซิปไปเลย นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับโน้ตบุ๊กของเรานะฮะแล้วก็จะมีอะไรบ้างวันนี้ก็จะมี
กล้อง
ใช่ครับ body นะครับ Canon แปดสิบ ดี หนึ่งตัวแล้วก็ที่ถ่ายอยู่อีกหนึ่งตัวเอาไปสองตัวเพราะว่ากลัว accident นะครับอาจจะ
Accident
accident <laughs> คือตัวนี้อาจจะเสียหรือตัวนั้นอาจจะเสียถ้ามันเสียทั้งสองอันคือแย่เลยนะฮะแต่ก็เผื่อไปดีกว่านะเพราะเรามีสองตัวเราก็ใช้มันคุ้มนะครับนี่นะอีกหนึ่งตัวนะฮะ
มีเมาส์
ก็เก็บไว้ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือเลนส์นะครับเลนส์เนี่ยเอาไว้ถ่าย
เลนเลนวายปะ
ไม่ใช่เลนส์วายอยู่กับตัวกล้องนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่เจ็ดสิบนะครับของ Canon กันนะครับแล้วก็ fix ห้าสิบนะครับเอาไปสองตัวนะครับเพราะว่า
ฟิกถ่ายรูปสวย
ใช่พ่อจะเอาไว้เนี่ยแบบถ่ายนะฮะ เพราะว่าเราไปเที่ยวเนี่ยเราควรมีรูปกลับมาด้วยนะครับ
ใช่
พ่อไม่เอาเจ็ดสิบสองร้อยไปหน่อยเหรอ
เจ็ดสิบเอาไปทำไมคะหนักค่ะ นะครับ
<laughs>
โกลโป
อ่า GoPro ด้วยนะครับ GoPro ห้า
ตอนเราไปล่าขุมทรัพย์ใช่ไหม
ใช่ GoPro นะฮะแล้วก็จะมี
โกโปอาจจะอยู่ในนั้น
ก็จะมี body นะฮะ body ที่เอาไว้ใส่ GoPro แล้วสำหรับห้อยคอได้นะครับอย่างนี้นะเพื่อ
แบบเบาๆเลย
ใช่ฉุกเฉินหยิบขึ้นมาแล้วก็สามารถถ่ายได้นะครับ
วิน้องฟิวขอแขวนเบามาก
อืมอ่ะห้อยไว้ก่อนน้องฟิว นี่นะครับห้อยไว้ได้
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ใช่
อ๋อปรู
แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น
ยาวมาก
ชุดนี้จะเป็น wireless ของ Sony นะครับ
ไวเลส
เพื่อแบบจังหวะ
เป็นยาวๆเนาะ
ใช่น้องฟิวก็คือเป็นตัวไร้สายนะครับก็
อ๋อ
สำหรับนี่เลยนะเป็นของ Sony นะครับตัวนี้ดีมากนะใช้อยู่ใช่ไหมพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มใช้บ่อยน้องฟิวใช้บ่อย
ใช่ ใช่
เผื่อเวลาเราไปในที่ชุมชนถูกป่ะแล้วก็คนเยอะๆเสียงดังเราก็เอาไมค์มาเหน็บไว้ได้ใช่อันนี้เราจะเอาไปนะครับหนึ่งชุดนะเป็น
เสียงดัง อันนี้จะเอาไป
wireless ของเรานะครับ
เอามาเดี๋ยว
นี่นะฮะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นแบตของ GoPro ห้า นะครับ มีทั้งหมดสามก้อนนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้นะฮะ
โอ้โหเยอะมาก
แล้วก็ที่ชาร์จ
อุปกรณ์ เอาอุปกรณ์ไปเยอะแยะนี่ลืมเมมก็
เรียบร้อยใช่
จบ
เราก็จะมีเมมนะหกสิบสี่กิกนะฮะทั้งหมดสี่อัน นี่เลยอยู่ในนี้เลยใช่ครับ
โอ้ใช้ได้นานมาก
แล้วก็อันนี้เมาส์ เมาส์ เมาส์เตรียมไปด้วย
ใช่เมาส์ลืมไม่ได้ค่ะ
ใช่ แล้วที่สำคัญเลย เราต้องมีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ
ใช่
นี่ เอาไปสองชุดเลยเพราะว่าไม่ต้องตื่นมาชาร์จบ่อยๆ เผื่อนอนตอนกลางคืนใช่ไหม
นอนยาว
ชาร์จทีละคู่ถูกต้องครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ก็อีกสองอัน ในนี้ในนี้พ่อจะใส่แบตของตัวตัว wireless นะฮะ จะเป็นแบตเล็ก เราเอาไปจากไทยดีกว่านะ เพราะไปที่โน่นเผื่อเราพูดไม่เข้าใจเดี๋ยวจะซื้อไม่ได้เอานะฮะ แล้วก็จะมีแบตของ Canon นะครับ ทั้งหมดสี่ก้อน อยู่ในเครื่องที่ถ่ายอยู่หนึ่งก้อนอยู่กับพ่ออีกสามนะครับ
เยอะมาก
อันนี้สำคัญนะพวกนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับ
แต่วันนี้คือ
ลืมมา
ๆเดี๋ยวไม่มีคลิปกลับ
แว่น
นี่งานไม่เดิน
มา
ใช่ อ๋อ อันนี้แว่นครับ แว่นพ่อเองครับ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นตัว body GoPro นะครับ เผื่อเวลาเหน็บหน้าอกตอนเดิน เวลาเราเดินไปอย่างเงี้ยเราก็ได้ถ่ายบรรยากาศไปด้วยนะฮะกันพลาดตัวนี้ต้องเอาไปด้วยนะฮะ
นี่ด้วย
อันนี้คือแว่นเผื่อแดดร้อนนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสายคล้องกล้องนะครับ นี่นะ
อันนี้ก็ขาดไม่ได้
ทนทานที่สุด
ใช่ เราต้องเตรียมตัวไปให้พร้อม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปถึงที่โน่นแล้วว่ามันไม่ได้อยู่บ้านเราไง ถูกไหม เราจะกลับมาบ้านแล้วมาเอาเอาไม่ได้แล้วครับทั้งหมดนี้นะครับ เราก็จะเอาไปถ่ายคลิปแล้วกลับมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันใช่ไหมน้องฟิล
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ จะได้มีคลิปที่ดีมาฝากกันนะครับ ภาพที่สวยนะครับ กลับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทั้งหกช่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะหาคลิปสนุกๆและภาพสวยๆกลับมาฝากกันใช่ไหมพี่ฟิล์มน้องฟิล
ใช่ค่
ใช่ค่
ใช่นะครับ อย่าลืมติด
ะ
ะ
ตามชมพวกเรานะ เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามชมภาพจากเพจของเราได้นะครับ นั่นคือเพจฟิล์มฟิล Happy Channel ใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ
นะฮะเราจะอัปเดตภาพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับครับ งานนี้สนุกแน่นอนไปตามล่าหาขุมทรัพย์กันนะครับ
เย้
แล้วก็มาคอยดูกันว่าจะสนุกและมันขนาดไหนนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟิวกับฟิวนะคะพ่อขอลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามพวกเรานะ